กุ้งฝอยและหอยค่ะ ส่วนทางด้านรัฐมนตรีว่ากระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้กำชับโรงพยาบาลในสังกัดให้ดำเนินการมาตรการและเฝ้าระวังหากพบผู้ป่วยเข้าข่ายโรคอีโบลาและโรคเมอร์สโควีค่ะ นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมรับมือโรคอีโบลาและโรคเมอร์สโควีที่สถาบันบำราศนราดูรเนื่องจากโรคดังกล่าวยังพบการระบาดในต่างประเทศพร้อมระบุว่าขณะนี้สถาบันบำราศนราดูรและโรงพยาบาลในสังกัดอาทิโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีและโรงพยาบาลเลิศศิลป์พร้อมแล้วสำหรับห้องแยกผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์และระบบเฝ้าระวังและป้องกันในบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงจะขยายดำเนินการมาตรการเดียวกันนี้ในโรงพยาบาลศูนย์ที่มีอยู่ สามสิบ แห่งทั่วประเทศให้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนที่จะขยายต่อในโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศให้สามารถส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการต้องสงสัยได้ในปีหน้าส่วนในขณะนี้ยังเน้นการเฝ้าระวังผู้ป่วยโรคเมอร์สจากผู้ที่เดินทางไปแสวงบุญที่ซาอุดิอาระเบียทั้งก่อนไประหว่างที่ไปแสวงบุญและการคัดกรองหลังเดินทางกลับในสนามบินสี่แห่งได้แก่สุวรรณภูมิภูเก็ตหาดใหญ่นราธิวาสและส่งอสมและมิสเตอร์ฮัทติดตามอาการ สิบสี่ วันหลังเดินทางกลับหากมีอาการเข้าข่ายให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ผู้อำนวยการสถ